มึงคิดเหรอวะ ว่ามึงจะชนะกูได้ ถ้ามึงแน่จริง
พร้อมกับดาวตลก
สถาน ช่ำชองเชี่ยวชาญ ใคร
คอยระวัง หลังหน้า ให้พระเชษฐาเทพมนเทียน มัน
ก็นั่งลงมา
มันนั่งมันนั่งไม่ได้อะแม่
ไอ้เสือ ช่วยปราบสอนทองให้กูทีสิวะ ได้เลยครับพี่ไม่ต้องห่วง
เล่นกับเต่า
กูว่าสะใจ
เจ้า
จัดการเลย
ยังเหลือข้าพเจ้าเทพมณฑลอีกหนึ่งคน
เดี๋ยว พน้องท่านเทพมณฑล นี่มันอะไรกันเนี่ยน้องเจ้าจะประลองทำไมมันไม่ใช่เรื่องของเจ้าเลย
ที่คายุโกโหตุมหาราชาพระเชษฐาท่านเอ่ย
มันทิ้งทิ้งทีคายุโกไม่ได้
อะไรของเจ้านักหนาฮะ
จริงอยู่ ครั้งนี้กระหม่อมฉันเป็นถึงศรีอนุชา กระหม่อมฉันต้องการประลองกับสอนทองพระพุทธเจ้าข้า
เจ้าจะประลองทำไม พี่ก็บอกแล้วมันไม่ใช่หน้าที่ของเจ้า
ไอ้น้องต้องการประลอง
เออ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องประลอง
ไฟจะประลอง
นี่นี่ โอ้โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็นนะ
จับไว้จะโดนงับคอ
ใจเย็นนะน้องพี่ไม่ได้ว่าอะไรเลยเอาเป็นว่าถ้าเจ้าอยากประลองงั้นเจ้าก็ประลองตามสบายเลยน้อง
ต้องการประลอง
อ่ะ
ใครเดินผ่านวะ
เชิญ เฮ้ย คนดู
คนตรวจงานคนตรวจงาน
ทางเขาซะแล้ว
หายใจออก
มันรู้ป่าวว่าทางออกยากอ่ะ
สอนทอง
ไปดูแลหน่อย
ลืมไปหรือเปล่า ว่ายังเหลือเราเทียมมณฑลอีกหนึ่งคน มึงคิดเหรอวะ ว่ามึงจะชนะกูได้ ถ้ามึงแน่จริง
เออ เหมือนเหมือนคางคกขี่จิ้งจก
มึงไม่ต้องตามกูขนาดนั้นก็ได้ไหม พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว มาไปลองกัน มา มา มา
ก็มาแล้วนี่ไง
มาทำไม กูจะสู้กับเขาเนี่ย ไป
ไปพัดให้ที่อื่นคนที่เขาจะมาลองฝีมือ
เชิญพระยาฝ่าบาท
ไปพัดให้
พี่บอกก็ไม่ต้องประลอง
โอ้ว่องไวมาก
จะประลองทำไมก็ไม่รู้ นี่พญาสัจจารักไงเนี่ยฮะ
เฮ้ย ฝ่าบาทระวังนะพระเจ้าค่ะ
เล็ก
เฮ้ย
กระหม่อมฉันว่าอย่าเลย
ทำไมวะ
มานั่งตรงนี้ดีกว่า
ฟันไม่โดนเลยอ่ะ
เออ ไม่โดนเลยมันหลบได้
นี่
เก่งนะใช่ไหมมึง
ถ้าหากว่าสู้ไม่ได้ก็มานั่งเถอะ
ไม่เอา
เล็กระวัง
เทพมณฑล
ฝ่าบาทใครชนะฝ่าบาท
เฮ้ยบาบา
เอ้า
เฮ้ย
เฮ้ยนึกว่าเก่ง
ไอ้เออใจเฮ้ยเฮ้ยเห็นป่ะโอ้โห
ไอ้ที่หน้าจริงๆนี่ทหาร
ไม่ได้อายมากโอ้โหตายแล้ว
เดี๋ยว ใจเย็นๆกันก่อน
แม่จับภาพไม่ทันเลย
มึงทำกูอาย
มึงทำกูอาย
เทพมณฑล
เล็ก
นี่ จะมากเกินไปแล้วเนี่ยเทพมณฑล เดี๋ยวนี้ เจ้าทำอะไรลงไป ทำไมฮะ เป็นถึงเชื้อหงส์แห่งมาราช แต่ทำตัว ไม่ผิดกับไพร่สามัญชน
ก็ไม่ทำก็บอกฉัน
หุบปาก อย่าเถียงพี่นะ พี่ไม่อยากเห็นหน้าเจ้าไป
ตั้งแต่เล็กน้อย ไม่เคยด่าให้เจ็บช้ำน้ำใจเลย
ร้องไห้เป็นเด็กเลย
มองหาพ่อเหรอ ต่อยแม่ง มึง มึงคนเดียวเลยมึงคนเดียวเลย ไอ้
จะทำอะไร
มีดแทงเนี่ย
เดินไปชน
เอ้ย ไม่บอกน้องมึงอ่ะ น่าสงสาร ตาเหลืองแล้วเหมือนคนเป็นโรคเลย
อยู่ในโลกอยู่คนอยู่ในโลก
เป็นโรค
อยู่บนโลก
หันไปคุยกับคนข้างหลังหน่อยนั่งตายไปแล้ว
รออยู่
มึงจำไว้นะกูจะสลักชื่อมึงไว้ที่ฝ่าตีนกูเจอกันที่ไหนเป็นศัตรูกันที่นั่น
เทพมณฑล ไป
เฮ้ยกูว่าเรากลับบ้านเถอะเจ้าปัญญาอ่อนว่ะ
เออ